พลังผลปีศาจสายโซออนที่สามารถทำให้ผู้ใช้กลายร่างเป็นนกอินทรีได้ แถมสามารถบินไปไหนได้อย่างอิสระอีกด้วย จากผลปีศาจที่โคตรกากถูกปรับใหม่ให้โคตรโกง วันนี้ใน Blox Fruits นะฮะผมจะแต่งตัวเป็นทาคามิเคโกะหรือว่าฮอกส์นะครับจากเรื่อง My Hero ใช้ผล Eagle ปรับใหม่กันฮะฟาร์มเวลหนึ่งถึงเจ็ดร้อยกัน มาดูว่าผลนี้มันจะโหดขนาดไหนกันเชียว กดไลค์กดแชร์กดติดตามและแน่นอนไอดีนี้ผมแจกนะฮะเพียงตอบถามว่าถ้าว่าคุณได้กินผลปีศาจนกอินทรีหรือ Eagle เข้าไปเนี่ยจะเอาไปใช้ทำอะไรเป็นอย่างแรก ตอบอย่าลืมใส่ชื่อ Roblox ด้านหลังกันด้วยนะฮะและถ้าหากว่าคลิปนี้มีคนกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะครับผมจะสุ่มแจกผล Eagle ไปอีก สิบ ผลกันไปเลย พร้อมกันแล้วเราไปโบยบินกันเลยดีกว่า Let's go คุณเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย กลับกันมาอีกแล้วกับซีรีส์เวลหนึ่งถึงเจ็ดร้อยมาถึงเราเข้า map Anime Office Design ก่อน map กูเองฮะสำหรับคนที่ชอบแต่งตัวคอสเพลย์เป็นตัวละครอนิเมะนะครับ นี่เราจะมาแต่งเป็นฮอกใน map นี้กันเออซื้อง่ายขายคล่องเฮ้ยไม่ใช่ เราไปที่โซน My Hero กันเลยดีกว่านะครับหรือจะ search เป็นฮอกก็ได้นะ นี่มีเหมือนกันนะครับออกฮอกอะไรมาไม่รู้แต่ถ้าอยากให้สะดวกก็ไปโซน My Hero ได้เลยนะผู้ชมฮะโอ้โหตัวละครเยอะแยะตาแป๊ะไก่นี่เลยฮอกนะฮะไม่ใช่ฮอกอายนะบังก็ไม่รอช้าซื้อเลยละกันนะครับเอาแบบครบเซตไปเลยนะฮะราคาไม่แพงนะครับแถมนะฮะยังใส่ชุดภายใน map ได้เลยทันทีโดยไม่ต้องไปออกจาก map เลยนะครับนี่เป็นไงสะดวกสบายมากเลยโอเคเข้า Blox Fruits กันเลยดีกว่า let's go เข้ามาในเกมก็ไม่ต้องอะไรมากครับผมนะเออบางทีเขาส่งของมาให้มาหมดแล้วนะครับนี่เรามาปุ๊บนะ <laughs> รับของกันเลยนี่โอ้ยเขาละบ้านรวยจริงๆเลยท่านผู้ชมฮะเออสงสัยขายกระท่อมนะฮะนี่ได้มาแล้วครับผมนี่ยาคูณสองคูณสองนะครับแล้วก็ผล Eagle นะครับเฮ้ยแล้วปีกมันทับกันวะเนี่ยแบบนี้อาจจะต้องเอาปีกออกนะครับท่านผู้ชมปีกฮอกนะฮะเออปีกอินทรีแม่งก็โคตรเท่เหมือนกันดูเนี่ยฮะอุ้ยโคตรเข้ากันเลยว่ะนะครับมี เอ็ม วัน ด้วยแล้วก็ยิงพลังออกไปได้นะครับพลังปีกของเขาใช้ขนนกนะครับเออมันไม่หมดหรือว่าขนนกเนี่ยกูถามจริงนี่กวาดล้างอุ้ยปรับมาใหม่ไม่เท่ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยผลเนี่ยนะกูถามจริงเฮ้อโอเคบังก็ไปเอาปีกออกมาแล้วนะผู้ชมโอ้มันเท่ขึ้นมากเลยว่ะเฮ้ยไม่เอาเรื่องจาดนะนี่กูสไลด์ได้ด้วยเท่เท่เกินพี่ชายใหญ่ไอ้ เอาเรื่องมีปีกแต่บินไม่ได้อาจจะต้องใช้เทคนิค X ไปก่อนฮะนี่เลยครับผมเฮ้ยกดค้างไว้แล้วเราก็ไปได้เหมือนกันนี่เป็นไงเป็นการบินที่ X ที่สุดในโลกนะครับเออบินได้ยังไงวะเนี่ยปีกไม่กลางเลยโหดเกินไปหรือเปล่าฮอกเพื่อน love สมแล้วที่เขาเป็นฮีโร่อันดับแปดของโลกนะครับกูมั่วไม่รอช้าเราก็ซัดกับลิงลพบุรีที่นี่เลยครับผมนะโดยการเอาขนนกนะฮะให้มันแดกนะครับผม <laughs> นี่ซัดปักเดียวเลยนะครับกูเลยยังชอบเลยผลนี้นะฮะเออแต่ก่อนนี่มันกากจริงนะผลเนี่ยเออไม่น่าเชื่อว่าเขาจะปรับให้มันโหดได้ขนาดนี้นะครับแป๊บเดียวฮะเลเวลสิบแปดกันแล้วจัดการลิงลพบุรีหมดแล้วฮะต่อไปกอริลล่านะครับสกลนครต่อเลยนะครับนี่นะแอคก่อนเลย <laughs> ท่ายิงแต่ละอันนะฮะกูเลยยังชอบนะครับดูนะฮะมันจะแอคมันจะเท่หล่อเท่ไปไหนวะนะครับเราก็สับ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 นะครับ เอ็ม วัน เป็นไงไรน้องนะครับโหดเหมือนกันนะเนี่ยนะครับแล้วก็สับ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  แป๊บเดียวตายหมดเลยเฮ้ยโอ้ยโหดแท้หนอ แล้วก็ได้เวลาจัดการกับบอสตัวแรกที่นี่แหละฮะนี่เลยครับผมนาราชากอริลล่านะครับตอนนี้เรามี เอ็ม วัน กับ skill แรกเท่านั้นนะฮะก็ยังจะหวดมันได้อยู่นะครับแต่ยังบินไม่ได้นะครับมีปีกแต่บินไม่ได้กูเลยยังชอบนะครับนู่นต้องโอ้โหร้อยห้าสิบ mastery หนูกว่าจะมันจะบินได้นะครับกูเลยยังเชื่อเลยนะครับ <laughs> กูจะบ้าจริงนะครับจริงๆมันควรจะบินได้ตั้งแต่แรกบอกว่ามีปีกทั้งทีบินไม่ได้เสียชาติเกิดเหลือเกินนะครับโอ้โหเกือบไปแล้วฮะเมื่อกี้โอ้โหถ้ากอริลลาคว้าตัวไม่ได้แล้วตายโหงแน่นอนนะท่านผู้ชมฮะแต่เราก็ผ่านมาได้เราก็ฟาร์มกับลิงยาวๆไปนะฮะจนถึงเลเวลสามสิบสามแล้วครับผมตอนนี้อาจจะต้องได้เวลาย้ายเกาะกันแล้วใช้เทคนิคการบินแบบเดิมโดยไม่ต้องใช้เรือนะฮะบินแบบด้านข้างนี่เป็นไงป้องกันได้ด้วยนะครับ <laughs> เผื่อฝุ่นเข้าตานะครับเอาปีกมาป้องกันได้กูเลยยังชอบได้เวลาจัดการไอ้หนุ่มเสื้อแดงทั้งหลายนะครับเราก็สับยับเลยนะฮะนี่นะครับ <laughs> คุณว่านักมายากลนะครับ <laughs> แม่งเอ้ยสับสับสับเลยชับชับชับนะครับหายหมดดูดิเฮ้ยหูยแม่งเก่งมากเลยเนี่ยไอ้พวกหลังก่ออย่าคิดว่าซ่าเดี๋ยวมึงเจอนี่เลยนะฮะตัวหัวตัวตึง <laughs> นะครับยิงนะฮะแล้วก็ชาร์จแล้วก็ยิงชาร์จแล้วก็ยิงนะฮะไม่อาจได้แตะต้องชายผู้นี้บอกเลยนะครับฮีโร่อันดับแปดนะครับนี่เป็นไงนะฮะหายหมดนะฮะเลเวลห้าสิบห้าแล้วได้เวลาจัดการบาร์กี้แต่เอ้ยลืมไปว่าบาร์กี้เขาเอาออกไปแล้วกลายเป็นเชฟกระทะห้างแทนนะท่านผู้ชมครับโอ้โหน่าอาจจะเป็นปัญหาลิขสิทธิ์นะฮะที่เขากลัวนะครับว่าจะโดนลิขสิทธิ์ Blox Fruits นะฮะก็เลยเอาเชฟกระทะห้างมาแทน อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังใน Facebook ทำอาหารเนี่ยโอ้โหได้รายได้เป็นร้อยล้านแต่กูตายแล้วตอนนี้ไอเวนนะครับเราต้องมาจัดการเขาใหม่ฮะโอ้โหนี่เชฟเชฟจริงเหรอวะเนี่ยกูถามจริงเหรอเชฟเป็ดอะไรถือดาบทำไมไม่ถือตะหลิวหรืออะไรพวกนี้นะฮะเอาหม้อมาทุบก็ได้นะครับอืมนี่อะไรแม่งพาดาบนะครับแกว่งทีนึงกูเกือบตายและเหมือนเดิมใช้สายการบิน Eagle Airline คุณจะไม่ตายเพียงลำพังนะครับนะบินแบบเท่ๆ เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะฮะเพราะ skill บินกูยังไม่ได้เลย <laughs> ยังอยู่ skill แรกอยู่เลยผ่านไปสองสามเกาะแล้วเราอยู่ที่เกาะทะเลทรายฮะจัดการกับนักวิทยาศาสตร์นะครับที่เขามาค้นพบอะไรไม่รู้นะฮะมึงมาหาดีโอหรือเปล่านะฮะ <laughs> มึงมาหาผิดที่เลยแหละนะครับเพราะที่นี่โลกวันพีชไม่ใช่โจโจ้นะครับเราก็ซัดเลยครับผมนะตอนนี้ยังมีสอง skill เหมือนเดิมนะครับเออกว่าจะได้แต่ละมัดนะฮะกูเลยยังท่อเลยนะครับแต่เดี๋ยวหลังๆก็น่าจะเก่งนะฮะ skill น่าจะ เอ โอ อี ขั้นสุดนะครับบอกได้คำเดียวว่าแค่นี้ก็โหดมากแล้วนะครับมี skill ครบเนี่ยกูว่าน่าจะโคตรมหาโหดเลยฟาร์มไปฟาร์มมาตอนนี้ฮะเราได้สอง skill แล้วก็เลเวลแปดสิบแปดแล้วด้วยผู้ชมฮะสู้กับวัยรุ่นชายชุดดำนะครับมึงหลุดมาจากโคนันหรือเปล่าวะเนี่ยกูถามจริงเออเพิ่งไปดู The Movie มาด้วยนะครับนี่ดู skill X นะฮะโอ้ย skill ชงเชงกูรู้ว่าซองจินวูนะฮะมันเท่อะไรขนาดนั้นวันนี้เอ้ยเอาเรื่องจัดจ้านะครับนี่พุ่งไปก่อนแล้วก็อุ้ยยายโอ้ยเท่ระเบิดเถิดเทิงนะครับแต่เหมือนเดิมยังบินไม่ได้เลเวลเก้าสิบแล้วฮะได้เวลามุ่งหน้าไปที่เกาะนะครับหิมะกันแล้วนะครับไปหาลุงเลหลีกันดีกว่า let's go ลุงเลลี่ผมมาขายตูดเอ้ยไม่ใช่ผมมาซื้อฮาคิครับเลเวลเก้าสิบเก้าแล้วตอนนี้เออเอาเลยเนี่ยครับจ่ายเงินให้มันเลยฮะรวยชิบหายเลยนะครับวันๆมีคนมาซื้อกับมันเนี่ยโอ้โหนะฮะยอดเข้าน่าจะเป็นแสนสรรพากรกำลังถามหาเลยลุงนะฮะกูรู้แล้วทำไมหนีมาอยู่ในถ้ำนะครับหนีสรรพากรนี่เองแล้วเราก็ฟาร์มกับวัยรุ่นเอสกิโมนะครับ skill โคตร เอ โอ อี นะฮะนี่แค่ skill สองยังโหดขนาดนี้ skill อื่นไม่ต้องพูดถึงนะครับกูบอกได้คำเดียวนะโกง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 นะครับดูนะครับสับยับนะครับกูดูว่าทำลาบกิน <laughs> ตายโหงหมดเลยและก็เป็นอีกครั้งที่เราต้องสู้กับบอสที่โหดที่สุดฮะเยติร่างหนึ่งนะครับร่างหนึ่งยังโหดขนาดนี้ร่างสองนี่ <laughs> โยนหินได้ด้วยนะเออมาดูกันนะครับแต่เราอยู่ระยะไกลฮะคิดว่าน่าจะสู้ได้แบบสบายๆครับผมไม่โดนมาจับเส้นหยอดสุดต่อสีหมอล่องก่อยแน่นอนนะฮะมือนะครับสับยับสับยับนะครับ ไม่ได้แดกกูแล้วเยตุสรอบเนี้ย บอได้กินพี่หนุ่มนะครับนี่โดนแล้วมึงโดนแล้วนะครับโดนลูกหยอกนะครับหยอกเย้าพญายม นี่ไงเอเรียบร้อยตายรอบนี้นะครับไม่ได้แอมพี่แล้วเออสูตรลับตำรับ dungeon ในน้องนี่นะครับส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 ับตายให้โง่ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเข้าสู่บอสตัวต่อไปเลยฮะกับนี่เลยครับผมพลเรือเอกสามดาบนะครับมาถึงก็ไม่ให้กูทำอะไรเลยครับผม <laughs> มันบอกอะไรมาถึงมึงสับกูยับเลยตอนนี้มี skill สี่แล้วเฮ้ยบอกแล้วนะฮะเริ่มโหดและเริ่มตึงเหลืออีกสอง skill กูบอกเลยนะครับนี่ไถนะครับเอาไปชนกับกำแพงนะครับนี่หัวหมุนกันเลยทีเดียวนะครับโลกหมุนโลกหมุนนะครับแล้วก็สับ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 นะครับชั่วเข้าไปขอผ้าคลุมหน่อยกันพี่ชายตู้มนะครับไม่ให้อะไรกูเลยเราก็ฟาร์มกันยาวนะฮะจนมาถึงเกาะนี่แล้วครับผมนะคุอิมเพลเดานะครับเออมาสู้กับนี่เลยมาเจลแลนเถื่อนนะครับนะที่ใช้ผลไม่ได้นะครับเออจริงๆต้องใช้ผลพิษได้นะแต่นี่ใช้ดาบแทนนะครับนี่ก็เจอสกูนะครับตอนนี้มีสี่ skill แล้วน้องมี skill V สุดเท่แล้วนะครับแต่ skill บินยังไม่ได้ว่ะเออ skill บินมาเมื่อไหร่แล้วกูจะโคตรโกงขึ้นกว่านี้อีกนะฮะเรียบร้อยหายต่อไปไอ้ฟาโลหน้าโง่นะครับเจอกูนะฮะ <laughs> ยัดทุก skill ที่มีนะครับดาบยาวแล้วไงกูนี่นะครับ เอ็ม วัน ยาวกว่าไอ้น้องระยะไกล <laughs> นะฮะโคตรโหดนะครับพุ่งชนตายเลยโอ้ได้ดาบมาด้วยต่อไปวัยรุ่นขโมยยาคูนะเลลูซิกูลิโมกาเดอะไรวะเนี่ยนะครับเออไม่ใช่นะฮะนี่วัยรุ่นนะครับขโมยยาคูจะติดคุกนะครับไอ้นี่ครับผมโดฟามิงโกเถื่อนนะฮะเรียบร้อยดิครับผม <laughs> ผลอะไรอ่ะผลสมัยดึกดำบรรพ์นะจะมาสู้กับผลใหม่ได้ไงนี่โอ้ยขอบคุณผ้าคลุมกับพี่ชายนะครับที่ให้มาสืบทอดต่อราชายาคูและตอนนี้เลเวลสามร้อยห้าสิบแล้วผู้ชมฮะเราฟาร์มกันที่เกาะนี่เลยครับผมภูเขาไฟและตอนนี้ผมบินได้แล้วพอมี mastery ร้อยห้าสิบเลยน้อง จากที่เก่งอยู่แล้วก็จะเก่งขึ้นไปอีกนะเพราะ skill มันเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับเพราะเราบินได้ เอาเรื่องเทศจ้าเลย และก็ได้เวลากระทืบนะครับนะอาคายยุทธนะครับได้ข่าวว่านะครับเดี๋ยวนี้เลี้ยงหลานสบายแล้วนะครับเออเพราะว่าเกษียณเรียบร้อยแล้วนะเออก็คิดถึงลุงอยู่เหมือนกันนะครับปัจจุบันนี้ไม่รู้อะไรนะไอ้พวกรัฐบาลโลกเนี่ยนะครับอืมเปรตเปรตทั้งนั้นนะฮะอะไรวะเนี่ยกูพูดถึงอะไรหมายถึงโลกวันพีซใช่ไหมเออน่าใช่แหละฮะหมายถึงในโลกวันพีซนะครับอืมนะครับอาคายยุทธไม่มีแล้วมีแต่อาคายนุ เลเวล สี่ร้อยยี่สิบสี่ ฮะตอนนี้มาจัดการนี่เลยครับผมพี่น้องของแชงตูดนะครับนะชื่อแชงกูดนะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยนะครับเออแชงคูดแชงตูดแล้วก็กิฟฟลินนะฮะมันชื่ออะไรวะไอตัวใหม่เนี่ยเออนะครับเออจริงๆแล้วแชงมีพี่น้องสามคนนะผู้ชมนะไอตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่ง <laughs> อยู่ในถ้ำนะครับวันๆนะครับเออไม่ทำเปรตอะไรเลยนะครับอืมเรียบร้อยนะครับขอดาบมาละกันและตอนนี้เราอยู่ที่เกาะมนุษย์เงือกฮะเลเวล สี่ร้อยยี่สิบสี่ แล้วผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปสู้กับโคดีนะครับนะเพื่อน love ที่เสือกไปขอเบอร์นะครับเจ้าหญิงชิราโอชิแล้วไม่ได้นะครับโอเคได้เวลาจัดการมันละไอ้งอกกูมาแล้วนะครับได้เวลาหวดกันมาแล้วฮะตอนนี้ skill เราครบด้วยนะครับมาดูกันว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันมาถึงเราลากใส่มันก่อนนะครับเลือดกูหายไปครึ่งนึงนะฮะต้อง dash ออกมาก่อนนะครับแล้วก็ยัดนะครับระวังมันปานะครับเอออะไรก็ไม่รู้หอกเปรตอะไรนะครับนะยืดยาวได้ด้วยนะครับนะฮะเออหำมันหรือเปล่าไม่น่าใช่เราต้องใช้ระยะไกลก่อนฮะเพราะว่าเราบางมากครับผมตอนนี้นะครับนะล็อกแรกไปก่อนล็อกแรกไปก่อนนะครับนี่เป็นไงแล้วเราก็สวดครับผมนะแล้วก็ยัด skill ที่มีนะครับปุ๊บปับซัมเบ้นะครับยิ่งกว่า พี พี นะ บอสตัวเดียวยังทำขนาดนี้เลยนะครับกลัวตายไม่ใช่อะไรหรอกครับผมตายเดี๋ยวเสียหน้าเรายัดไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ลากไปนะครับโอ้โหเลือดเหลือกระติ่งเดียวนะครับล็อกเล็กไปก่อนล็อกเล็กเป็นเล็กกระซอยนะครับยูจาโชเลชูลาบักเปะนะครับเรียบร้อยหายไปแล้วนะครับมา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 รอก่อนแล้วก็พุ่งไปนะครับตู้หมายเกิดเป็นโกโก้คันนะฮะชนะและตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนสวรรค์แล้วท่านผู้ชมฮะเข้าสู่เลเวลห้าร้อยกันแล้วครับผมฟาร์มกันยาวๆบอสที่ปืนใหญ่เขาใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมนะวัยรุ่นนังฮัมดามนะครับมาดิมึงจะหวดอะไรขนาดนั้นอ่ะโอ้โห <laughs> ทีเดียวตายผมรู้แล้วของพี่ใหญ่จริงนะครับ <laughs> แม่งหวดกูทีเดียวกูตายเลยนะครับนะของจริงเลยลูกพี่นะครับมาถึงเราก็ซัดมันก่อนครับผมนะระวังมันยิง อาร์ พี จี ใส่เรานะครับนะเออไม่งั้นได้ลูกแน่นอนนะครับเรียบร้อยนะครับเฮ้ยมึงก็ตายง่ายเหมือนกันดีกว่าฟาร์มจะยาวจนเลเวลห้าร้อยแปดสิบตอนนี้นะครับมาซื้อฮาคิสังเกตกันดีกว่า <laughs> หลอกแดกตังกูอีกแล้วนะครับไอ้จมูกยาว <laughs> เรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาบอสสุดโหดนะท่านผู้ชมครับนี่เลยนะฮะ <laughs> วัยรุ่นนะครับเอเนลนะครับมึงต้องสุมผสมประสานกันนะครับเจอผลกูสับยับยับนะกูบอกเลยลอกแรกก่อนแล้วก็หมุนทีนึงแล้วก็สวบซับบุ้มบับซัมเบนะครับไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตทรงนี้นะครับเลือดกูเยอะแหละตอนเนี้ยกูอัพเลือดไปเยอะไอ้น้องนะครับแล้วก็ยิงยิงยิงนะขนนกกูไม่มีวันหมดนะครับยิงทีนึงเติมกระสุนได้เรื่อยๆเฮ้ยสายฟ้าพี่จะทำอะไรผมได้ตัดภาพมาที่เลเวลหกร้อยเก้าสิบเก้าท่านผู้ชมครับตอนนี้เราฟาร์มที่บาร์กี้นะครับบอสตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับจะเลเวลเจ็ดร้อยกันแล้วนะฮะ <laughs> ตอนนี้มีคนมาช่วยเราด้วยนะครับไม่รู้จะมาช่วยหรือเขาจะมาเล่นงานกูนะครับมันจะกระทืบกูหรือเปล่านะครับแต่กูผล Eagle เลยนะเว้ยระดับโหดสุดเท่สุดตึงนะฮะนี่เรียบร้อยไปนะครับใกล้ตายแล้วหนุ่มนะครับนี่นะฮะเลเวลเจ็ดร้อยแล้วเว้ยกูตายและเราก็เอากุญแจมาปลดประตูนี่กันดีกว่านะครับเข้ามาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับผลโลเกียเลยน้องเฮ้ยกู Eagle กักๆก็จะไปหลับมึงได้ มาดิแช่แข็งกูเดนะครับนะครับละลายอะไรโอ้ยิงนะครับเป็นอุกกาบาตมั่วหมดไม่รู้อะไรนะครับ แต่แน่นอนว่าเราก็จัดการมันได้แบบง่ายๆสบายๆ easy motherfucker แบบนี้เราไปก่อนอื่นได้แล้วเราก็บินได้อย่างอิสระสักทีครับหนุ่มโอ้โหเท่ระเบิดเถิดเทิงนะครับและนี่แหละคือฮอก motherfucker ของเรานะครับไปหาสายการบิน airline กันดีกว่านะครับนะเป็นไงกันบ้างกับผลนี้นะฮะอย่าลืมตอบคำถามกันด้วยแล้วกันนะครับเพื่อชิง ไอ ดี นี้นะฮะแล้วก็ผล Eagle นะครับอีกสิบผลกันเลยทีเดียวนะจริงๆผลนี้มัน Awakening ได้นะครับแต่ว่าการ Awakening ของมันไม่ค่อยมีผลกับ skill อะไรเท่าไหร่นะครับก็เลยคิดว่าไม่น่าจะจำเป็นนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป